สวัสดีครับวันนี้ผมเด็กดอยพาไปจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชม วัดที่บ้านผมนะครับแล้วก็ บริเวณปากทางเข้าเนาะ ช่วงนี้ เขาจะทำไร่ทำนากันนะครับวัดนี้เนี่ยเป็น โครงการพระธรรมจริกส่วนภูมิภาคนะครับ ที่ศูนย์ใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่เนาะเขามาจัดตั้งแล้วก็ สร้างไว้หลายปีแล้วนะครับ โอเคดูจะขึ้นไปข้างบนเนาะ นี่เป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับ สมัยก่อนนู่นนะครับก็จะเป็นหญ้าคาเนาะ พอช่วงหลังๆเนี่ยก็มีศรัทธานะครับร่วมกันสร้างแล้วก็ ศรัทธาจากกรุงเทพเนาะเขาก็มาร่วมกันบริจาคแล้วก็สร้างวัด ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ เป็นวัดเล็กๆเนาะประจำบ้านประจำหมู่บ้านเรา บรรยากาศบนนี้เนี่ย เงียบสงบมากเลยนะครับ เนี่ยครับรอบๆเนาะ รอบๆบริเวณนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไป บนพระวิหารใหญ่กัน นี่ครับอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนวิหารเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรกั้นข้างๆนะครับ เป็นโบสถ์โล่งๆเลยเนาะ ช่วงหลังนี่มันไม่ค่อยมีพระมาประจำอยู่นะครับก็เลย ไม่ค่อยมีใครจะ ทำความสะอาดเท่าไหร่นะครับนานๆถ้ามี อันนี้ก็ชาวบ้านมาทำบุญก็จะมาทำทำทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพระประธานเนาะ นี่ครับ ขึ้นมาบนวัดนี่เงียบมากเลย โอ้ดู บรรยากาศเนาะธรรมชาติมาก ในตอนนี้นะครับผมจะพา เราไปดูการปลูกข้าวไถนากันนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ คนเนี่ยปลูกข้าวปลูกนากันเนาะ แล้วก็ ดำนากันแล้วนะครับบรรยากาศเนาะโอ้โหสุดยอดเลย นี่ครับข้างล่างนู้นเนาะเขากำลังจะ กำลังไถนาแล้วก็ดำนากันเลยครับ เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆไปดู นี่คือวิถี บ้านนอกนะครับ อยู่แบบธรรมชาติ นี่ครับอันนี้ก็กำลังปั่นไปก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ ปลูกตามนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลย ไปเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเนาะ ตอนนี้ผมลงมาที่นาแล้วนะครับ ดูอันนี้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ๆเลยนะครับนี่ ปลูกข้างบนลงมาเนาะ ไปเดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างดู โอ้ดู น้ำธรรมชาติเลยนี่ นี่แหละครับวิถี บ้านนอกเนาะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยสัมผัสนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวได้เนาะมา เที่ยวป่าเที่ยวเขากัน ชีวิตมันก็ ไปแบบหนึ่งไม่เหมือนคนที่อยู่ในเมืองนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศเนาะ ฝั่งโน้นเขาปลูกชากัน เนี่ยครับระหว่างที่มีก้อนหินเนาะ ก็แซมถั่วนะครับ อันนี้ไม่ใส่ยาไม่ใส่อะไรเนาะธรรมชาติสุดๆเลย นี่เราจะไปดูเขา ไถนากัน <laughs> นี่อยู่กับป่ากับเขาทำได้ทุกอย่างนี่ ต้องทำได้ทุกอย่าง <laughs> เนี่ยการทำนาเนี่ย ต้องเปื้อนนะครับไม่เปื้อนก็ไม่ได้ คือทั้งตัวครับเปื้อนหมดเลย การไถนาบนดอยนะครับเวลา อ่าอันตรายก็คือเวลาลงคันนาหรือว่าขึ้นคันนานะครับอันตรายมาก เพราะว่าคันนาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันต้อง ถ้าไม่สูงเนี่ยมันจะ ก็ทำนาไม่ได้เองนะครับเพราะฉะนั้นต้องกั้นให้สูงนะครับ เวลา กลับหรือว่า ขึ้นลงเนี่ยอันตราย ทุกอย่างต้องไม่ประมาทนะครับถ้าประมาทก็เดี๋ยว อาจจะเจ็บตัวนะครับ ตอนนี้นะครับคนก็ไปพักเที่ยงกันแล้วเนาะ ดู คนไปพักเที่ยงที่นู่นนะครับ วันนี้แดดออกนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนาะผมเด็กดอยพาไปก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ